รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันพุธนะครับที่ 29 นะครับกันยายน 2564 นะครับวันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่ 2 คู่นะครับเป็นบอลนะครับ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนะคู่แรกนะครับระหว่างครับแมนยูนะครับกับบียาร์เรอัลนะครับ เตะเวลาตี 2ตรงนะครับคู่ที่2ครับเบนฟิก้านะครับกับบาร์เซโลนาครับเตะเวลา ตี 2ตรงครับเตะเวลาเดียวกันเลยนะครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนครับคู่แรกนะครับนะหมอให้เชียร์ไปที่นะครับ ปารีสนะครับ นะลองนะครับไปที่ราคาปอนะครับผลนะครับปารีสนะครับชนะแมนซีไป 2-0 นะครับก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับคู่แรกครับคู่ที่2ครับไม่น่าเชื่อครับนะให้เชียร์ไปปอโต้นะครับนะ ลองไปที่ราคาครึ่งคู่ลูกครับโอ้โหโดนลิเวอร์พูลกดไปนะครับ 5-1 ก็ตายเต็มกันไปแล้วสำหรับคู่ที่2ครับนะครับนะ นายทุบกินเต็ม1แล้วก็ตายเต็ม1ครับไม่เป็นไรครับนะ เมื่อคืนนะครับบอลสเต็ป4ของอาเหมาแตกอีกแล้วนะครับแตกอีกแล้ว2วันติดๆนะครับนะครับส่วน VP นะครับโอ้โหพลาดนะเมื่อคืนครับเรียบร้อยครับบอล VP เสียดายนะครับนะไม่เป็นไรครับสเต็ปเข้าก็ ถั่วๆกันไปนะครับนะ ใครอยากได้นะครับสเต็ปแบบนี้ครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาครับ AHMAO99 นะครับนะ มีเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับทุกท่านนะครับนะบอลสดนะครับเมื่อคืนน้าเหมาก็ได้ให้บอลสดไปนะครับนะ ให้ไป2บินนะครับนะจำผิดก็กินเต็ม2บินนะครับนะครับ มาครับ มาดูคู่แรกครับแมนยูกับบียาร์เรอัลนะครับ สถิตินะครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่กินกันไม่ลงครับเสมอหมดนะครับที่เจอกันนะครับเสมอหมดเลยนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของแมนยูนะครับนัดแรกครับนะเล่นในบ้าน2นัดแพ้ไป2นัดนะครับ นัดที่2นะครับไปเยือนชนะ 2-1 นัดที่3ไปเยือนแพ้ 2-1 นัดที่4ได้บ้านชนะ 4-1 ครับนะ ชนะ2แพ้3เกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ2นัดแรกครับแพ้2นัดติดเลยครับ3นัดที่เหลือนะครับนะชนะหมดนะครับนะในบ้านนะครับชนะ3แพ้2นะครับนะ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของบียาร์เรอัลนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับเสมอ0-0นะครับนัดที่2ในบ้านชนะไปครับ 4-1 นะครับ นัดที่3ไปเยือนเสมอ0-0นัดที่4กับนัดที่5นะครับนะนัดที่4ครับในบ้านเสมอ2นัดที่5นะครับแพ้ไปครับนะ ชนะ1นะครับเสมอ3แพ้1เกมนะครับ มาดูครับ เกมเยือนนะครับโอ้โหบอกตรงๆนะครับนะ ไม่ชนะใครเลยแต่เสมอหมดนะครับสำหรับบียาร์เรอัลเกมเยือนนะครับนะ มาดูที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมาครับ1ลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.9 นะครับ 0.79 นะครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.11 นะครับนะ เลทที่2นะครับราคาคงที่ครับ1ลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ 0.91 ครับส่วนเยือนไหลลงครับอยู่ที่ 0.99 นะครับเลทราคาเวอร์เลทแรกครับ3ลูกครับเลท2ครับนะ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะ มาดูครับราคา1ลูกนะครับนะ เป็นราคาเวอร์นะครับ เอาหมอมองครับยิงน้อยหน่อยถ้าเป็น3ลูกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะครับ ดูจากเลทราคาน้ำเจ้าบ้านนะครับนะอยู่ที่ 91 ครับนอนส่วนเยือนอยู่ 99 นะครับคู่นี้นะครับ ให้ไปเชียร์ไปเจ้าบ้านนะครับสำหรับนะคู่แรกนะครับนะ คู่ที่2นะครับ นะเบนฟิก้ากับบาร์ซ่านะครับ ดูครับสี่นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นทางบาร์ซ่านะครับที่ชนะนะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเบนฟิก้านะครับนัดแรกครับไปเยือนนะครับชนะ 3-1 นัด2ครับเล่นบ้าน ชนะ 3-1 นะครับได้4ไปเยือนเสมอ 0-0 นัดที่5ไปเยือนชนะ 5-0 นัดที่5นะครับเล่นบ้านชนะ 2-1 ครับ5นัดของนะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ4เสมอ1นะครับสำหรับเบนฟิก้านะครับ ดูครับเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดโอ้โหบอกตรงๆนะครับชนะรวดนะครับสำหรับเบนฟิก้านะครับนะ ผลงานดีนะครับในบ้านนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของบาร์ซ่านะครับนัดแรกครับในบ้านนะครับชนะไปครับ 3-0 นัดที่2นะครับไปเยือนเสมอ 0-0 นัดที่3นะครับเล่นในบ้านเสมอ 1-1 นัดที่4เล่นในบ้านแพ้ไปครับ 3-0 นัดที่5เล่นบ้านชนะ 2-1 นะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ2เสมอ1แพ้1เกมนะครับ ดูเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดของบาร์ซ่านะครับ นัดแรกกับนัด2นะครับเสมอไปครับ2นัดนะครับนัดที่3แพ้นะครับนัดที่4กับนัดที่5ชนะไปครับนะ ชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปครับ ปกตินะครับนะบาซ่านี่นะครับนะ เล่นตอนไหนต้องมีต่อครึ่งลูกไม่ต่ำนะครับครึ่งลูกครึ่งลูกนะแต่วันนี้นะครับมาราคาปอนะครับนะ เลทแรกครับเปิดมาครับปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.88 นะครับเยือนอยู่ที่ 1.02 เลยนะครับ เลทที่2ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.81 นะครับนะ ส่วนเยือนนะครับ ส่วนเยือนนะครับน้ำนะครับไหลขึ้นไปที่ 1.09 นะครับเลทราคาเวอร์เลทแรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเลทที่2ไหลลงอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับนะ ถ้ารูเลทราคานะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับ 88 81นะครับนะ คู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับนะครับคู่นี้นะครับขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับนะ มาครับสรุปกันเลยครับนะ คู่แรกครับเชียร์ไปที่แมนยูนะครับ แมนยูนะครับต่อไปครับ1ลูกครับคู่ที่2ครับ เบนฟิก้านะครับ ที่ราคาปอนะครับ นะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนะใครอยากได้บอลสดบอลสเต็ปนะครับนะครับ โอเวอร์เต็มเกมนะครับหรือลิสสูงแรกหรือบอลสดนะครับสูงแรกนะครับนะ อยากได้ครับนะทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาครับ AHMAO99 นะครับนะมีเฉพาะในกลุ่ม เท่านั้นนะครับรายละเอียดนะครับอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมาก็ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ